เอาเลยครับผมก็สวัสดีผมเชิญนะครับผมอยู่เกม Minecraft Tale of Kingdoms ใน part ที่สี่นะครับใน part นี้ผมกำลังฟาร์มไอ้มูดีนะฮะตอนนี้ผมมีเงินประมาณสักเจ็ดเจ็ดหมื่นห้าแล้วอยู่ๆครับผม guild master ก็มาหาผมนะฮะรู้สึกว่าตอนที่ผมกำลังฟาร์มอยู่มันมี pop-up หน้าจอได้ขึ้นมาอารมณ์เหมือนว่ามีพวก อ่าลัทธิปีศาจมาบุกปราสาทเรานะครับผมซึ่งเราต้องทำการกลับไปช่วยกอบกู้อาณาจักรเราเนี่ยครับผมแต่ก่อนจะไปขอตั้งฟาร์มก่อนดูดิตูซี่กันตั้งฟาร์มนี่คือแบบได้เวลแบบมหาศาลมากเอ้ยเสียมุมน่ากลัวเลยแบบไม่ได้น่ากลัวดิมันน้ำขันเลยอีก็นั่งฟาร์มไปก็โอ้โหบอกว่าการได้เงินคือง่ายมากๆครับผมคุณเห็นไหมเดเวลมันมาเลยแล้วก็ได้เออเอ้ยเป็นไรเอ้ยอยู่นี่ดิโอ้ได้แบบว่าเอ่อ string เยอะมากๆครับผมบอกเลยว่าทำฟาร์มขนแกะได้สบายๆนะครับผมแบบไม่ต้องแบบว่าเออยุ่งกับแกะนะครับ <laughs> นั่งคาร์มนี่ก็พอนะครับผมซึ่งนะครับผมข้างบนนี้ได้เงินเยอะมากๆดูครับผมดูเงินดู โอ้โหเงินปรึ๊ดปื๊ดปื๊ดที โอ้โหเยอะมากเยอะมากโอ้ปรับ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  <laughs> โคตรฟินเลยมีเงินหมดแปดหมื่นสี่ผมโอเคผมทำการกลับปราสาทแล้วครับผมซึ่งอันนี้ผมเออไม่มีอะไรผมคิดว่าน่าจะกลับไปครับผมเดี๋ยวลองคุย guild master guild master ฮึบ เอาละอยู่ใกล้ๆนะฉัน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 จะฮิวแกเองโอเค guild master heal ผมครับผมซึ่งถ้าผม warp ไปเขาจะ warp มั้งโอเคนะผมผมขอวะผมขอเดินก่อนว่าเขาจะ warp ตามผมเปล่าดูสิ warp เปล่าอารมณ์เป็นหมายเออ warp ได้ผมโอเค ผมได้ทำการปรับเกมมาเป็นร้อยผมซึ่งจะได้เห็นทางได้ง่ายๆโอเคขอเรียบร้อยตรงเนี้ยที่กดฟรีเอาละเดี๋ยวเรากลับอาณาจักรแล้ว warp ไปยังที่เอ่อ My Kingdom นะครับผมโว้วเฮ้ย อะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเออเฮ้ยโอ้โหโอ้ my god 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 เฮ้ยไม่พร้อมอย่างยิ่งไม่พร้อมยิ่งไม่พร้อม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 เดี๋ยว เดี๋ยว guild master หายไปไหน guild master เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องทำไง guild master โอ้โหปราสาทเราเน่าเลยตุ้มเป๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอแบบเดี๋ยวสักครู่สักครู่ผมขอคำที่ก่อนเอ่อมีหมวกแล้วก็รองเท้า รองเท้ารองเท้าโอเค ขอให้ต้องเส้นกันตัวนี้คือแบบว่าไม่ได้อะผมต้อง จริงๆผมก็จะเก็บเงินไปซื้อนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าโตมาเตะเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนพี่ไม่ว่ามาสู้กับน้องอืมนี่จะจะนี่สู้โอ้ยโอ้โหไหน guild master ผมไปไหน guild master ผมไปไหนโอ้ guild master ผมไปไหนโอ้ โหว้าวว้าวโอ้โห โอ้เกิดมาก็นี่เลยอืมเฮ้ยโอ้ยอย่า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  guild master ผมไปไหน guild master หายสับสูญเฮ้ยเดี๋ยวผมลองกลับไปที่เหมืองไฟเดอร์วันนี้ ฟาร์มโมมาเหรอ guild master อยู่เปล่าอยู่นี่หว่าแล้วผมกลับบ้านโอ้โห my kingdom ผมอยู่ข้างบนนู่นซึ่งเออผมไงดี ทางขึ้นก็ไม่รู้ทางขึ้นทางไหนเออใช่ทางขึ้นขึ้นขึ้นรู้สึกว่านี่ลงมาแล้วก็ยังไงนะเลี้ยวซ้ายเหรอเลี้ยวขวาลืมมาเอ้ยบัดบ้าจริงเชียว ตรงนี้ปะ ไม่แน่ใจ เฮ้ยโอ้ยบ้าจริงเนี่ยไอ้ kingdom ผมอยู่นู่นอ่ะนี่ kingdom ไอ้ ผมผมขึ้นไหนวะเนี่ย อ้าวบ้าจริงหลังจากนี้ตอนนี้อาณาจักรผมก็เริ่มตกอันตรายนะเถอะนะหน้านี้ปะ ตีปะ เออใช่ใช่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเคตรงไปเลย guild master ตามมา guild master ตามมาแล้วก็ขึ้นขึ้นไปเลยอ่าขึ้นไหนวะขึ้นไหน นี่โอเคมาแล้ว let's go guild master เดี๋ยวต้อง warp นะเออนั่นแหละเออสวยนี่แหละอืม จะสู้ง่ายหน่อย guild master ฮิวแบบว่าอ้าวกิว เอา เอาหาย ฮัลโหล guild master อยู่เปล่า ฮึบโอ้ เอา guild master หาย เอ้ย จะ warp มาทีก็ warp ดิเฮ้ย เอ้ยไม่ warp เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเวลาสักครู่ในการอันนี้ก่อนสักครู่หนึ่ง ฮึบ โอเค warp มาดิเฮ้ย warp มาดิ ทำไม warp ไปเราฮะ คือยังไง คืองอนเหรองอนแบบว่า เอาขึ้นมาขึ้นมาเอาขึ้นมาเดี๋ยวลองวางวางหินกันทึบขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาดิ ขึ้นมา เออ วางมาเลยวางมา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  โอ้โห แล้วลุงแกไปทำอะไรข้างบนล่างนะเฮ้ย เอ้ย ขึ้นมานะลุง ขึ้นมานะขึ้นมานี้ ไม่ขึ้นมาผมโกรธอ่ะ โอ้โหผมคิดว่าผมคงจะพึ่ง guild master แล้วผมผมไม่ไหวแล้วผมต้องต่อสู้แล้วว่ะผมต่อสู้อาณาจักรผมก่อนนะไป ต่อสู้อาณาจักร ฮึบ มาดิเว้ย guild master อยู่ช่างมันเถอะช่วยป้องก่อนอันนี้ก็ไม่ช่วยเลย เฮ้ยโอเคช่วยอยู่เอ้า guild master มาแล้วโอ้โหทีนี้ guild master warp มาได้ไง ฮะไหนโอ้โหใครนี่เหรอ อ๋อไม่ใช่นี่มันโอ้โหคนเดิมเพิ่มเติมคือมีแค่นี้เหรอเอ๊ะ ฮะหรือว่ามันมีอีก เพราะว่าอันนี้อาณาจักรเรา ก็น่าจะปลอดภัยขึ้นเพราะว่ามีพวกนี้ช่วยคอยช่วยอยู่ โอ้โห บุกแบบนี้ อะไรแบบนี้ โอเคครับผมตอนนี้รู้สึกว่า น่าจะปลอดภัยมั้ง อ้าวคุณใครสี่ตัวนี้ปลอดภัยเนี่ย เนี่ยก็ก็คือปลอดภัยหมดเลยครับผมคือแบบ มันเหมือนมาสปาวนี่ปุ๊บมันก็อันนี้เลย อะไรครับเนี่ยเอ้ยบ้านะบ้านะ แต่ผมคิดว่ามันไม่มีแค่นี้เฮ้ยเอ๊ะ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 อะไรเมื่อกี้ว่าว่าอะไรฮะ ฮะเมื่อกี้เราว่าอะไรโอ้ เฮ้ยขอโทษก็เมื่อกี้มันติดเอง โอ้โห ก็เมื่อกี้อะไรมะม่วงอ่ะผมคือตัวไอ้มนไง โอ้อาณาจักรเรา เอานี่ฮิวตลอดเวลาแต่ว่า guild master อยู่ไหน guild master หรือว่านี่แล้วหรือหรือว่าอยู่ข้างนอกต่อไม่ได้การละผมต้องทำงานจัดการศัตรูของผม ไหน มันอยู่ใส ฮะ เอาหายเลย เนี่ยมันมาบุดมันมัน spawn ตรงโอ้โห guild master มันมา spawn ตรงนี้ครับผม ซึ่งโอ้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 อะไรโอ้โอ้ยบ้าหน้า guild master ตีเราแตกกันเหรอบ้าไปแล้วจะโหดไปไหน guild master ไหนผมดูรอบว่าเขาจะมีอะไรอีกไหม ถ้าไม่มีผมคิดว่าผมไม่ต้องนั่งซ่อมปราสาทนะครับผมในการเสียเงิน สามพัน แล้วก็ไม้อีกนิดนึงผมคิดว่าก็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 ไม่ได้อะไรเลยนะครับผมซึ่งผมว่าซื้อได้ก็โอเคนะครับ โอเคผมคิดว่า รอบปราสาทเราน่าจะปลอดภัยนะครับผมซึ่งทำไมมันกระจอกนี่แหละ <laughs> ยังไม่ทันต่อสู้เลยแค่พวกนี้พออยู่บนปราสาทคือผมว่าสู้ได้สบายๆนะ เจอแบบนี้เนี่ยฮะโอ้ยแต่ผมคิดว่าน่าจะปลอดภัยแล้วนี่ผมเดินรอบปราสาทรอบหนึ่งเนี่ย ฮะ มีใครอยู่เปล่าฮะ ผมคิดว่าอืมก็โล่งนะฮะโอเคนี่เวลา guild master อะคุย เอาละพวกเราที่สุดแล้วเอาละตอนนี้พวกเราต้องการสร้างกิลด์ใหม่โดยการเก็บไม้หกสิบสี่ อ่า wood อ๋อหกสิบสี่ wood แล้วก็ทำการพักผ่อนแล้วก็เตรียมฉลองกันโอเคได้เลย แล้วจะอยู่อีกนี่นานไหมผมไม่ต้องมาทางนี้อีกแล้วผมจะ craft เสกเพื่ออะไรเนี่ยในเมื่อมันแค่เนี้ย ผมก็นึกว่าไปซื้อผมตายแล้วอะผมจะคิดว่าเอ้ยผมไม่ได้ซื้อของแล้วมั้งก็ยังซื้อของได้อยู่บ้านเชียว โนลูกเคยของมันไปแล้วโอเคค้างอยู่ โอเคผมมาผมมาซื้อของ full diamond ดีกว่ามา diamond axe เนี่ย diamond boot diamond นี่ผมจะซื้อให้ครบเลย บอกว่าผมเนี่ยรวยแล้วทิ้งเลยของให้มันทิ้งไปเลยไป ใช่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืม full diamond จ้าเรียบร้อยผมวันนี้ผม full diamond เรียบร้อยเฮ้ยพลังเต็มฐานแล้วเว้ยแต่ผมต้องการเพชรเพื่อทำตัว enchant นะสิแต่ไม่มีเลย ไอ้ว่าเดี๋ยวผม ธนูไม่ค่อยซื้อนะครับไม่เป็นไร โอ้แต่ว่าเฮ้ยใช้ได้เนี่ยคือเงินโอ้โหเหลือแค่ห้าหมื่นโอ้ my god ถ้าจ้างหาสิบคนก็หมื่นห้าแล้วเนี่ยผมจะสร้างสักกองทัพหนึ่งประมาณสักเออ สักยี่สิบสามสิบคนก็ตีไปโอ้โหสี่ห้าหมื่นแต่ก็ไม่ได้แย่นะ โอเคผมต้องการเก็บไม้ให้ได้ครบเอ่อหกสิบสี่นะครับผมเดี๋ยวผมมาปลูกต่อนะครับ <laughs> เพราะว่าตอนนี้คือว่าต้นไม้ผมเริ่มที่จะหมดขึ้นไปทุกทีนะฮะอืม แต่ guild master คงไม่ warp มั้งก็ warp นี่หว่าแสดงว่าการติดเราแล้วก็ต้องใช้เงินในการ ซ่อมบูรณะกิลด้วยโอ้ my god มันก็ไม่ได้โหดนะครับถือว่ากึ่งกึ่งกลางๆก็แค่มีดาบเพชรที่เราไปซื้อมาราคาพันสี่นะครับก็บอกเลยว่า <laughs> จัดการได้ทันทีแน่นอนนะครับผมมาจะครบแล้วว่าแต่ไม่มีเลยอ๋อเพื่อความเร็ว warp กลับไปบ้านแสนสุขนะฮะแล้วก็ไปอยู่ใกล้เลยเฮ้ยนี่แหละเร็วความเร็วของปีศาจเหมืองเราก็อยู่ใกล้ๆนะไม่ได้ลึกมากแต่ก็ต้องขอบคุณจริงนะบอกไอ้เจ้าอะไรเอ่ยที่ว่าเราไปเจอมาจะเจอ dungeon แล้วก็เจออ่า spawn มุมนะครับผมซึ่งซึ่งมันดีมากๆแหละนะฮะโอเคเรียบร้อยแล้วมาเอาใน guild master ฮัลโหล guild master guild master ผมต้องการซ่อมปราสาทผม แล้วการเริ่มสร้างเมืองใหม่สักที เอาล่ะหลังจากนี้ก็คงเจออะไรยากลำบากมากขึ้นแน่เลยแล้วเมื่อไหร่ฝนจะตกวะเนี่ยเฮ้ยโอเคผมคิดว่าจะลองมาละนี่คือบริการพักผ่อนนะครับผมของเจ้านี่ไง บริการพักผ่อนสิครับผมเอานอนห้องหนึ่งแล้วก็ทีนี้ก็เริ่มเบื่อเริ่มเบื่อละฟืบถ้านอนคืนนึงมันจะสว่างใช่ไหม ใช่ไหม โอ้ นอนสบายไหมครับผมขอเป็นวันที่ดีนะครับอ๋อโอเคผมโอ้ ก็คงสว่างแล้วมันก็คงไม่ฝนตกใช่ไหม ใช่ไหมขอร้องโอ้นี่ผมมาอยู่บนนี่เนี่ยเออแต่ guild master เนี่ยผมต้องการคิวคุยกับ guild master เพื่อซ่อมบูรณะ guild master โอเคอยู่นี่ครับผมมา โอเคผมซ่อมเอ้ย ยังไม่เสร็จนี่หว่าแต่อยู่ๆมันก็ขึ้นมาเลย แสดงว่านี่คือภารกิจต่อไปคือ Path to Kingship อืมโอเคผมขอซ่อมผมซ่อมกิลปุ๊บเรียบร้อยเอ้าเฮ้ย guild master สองคนไอ้ ฝาแฝดไปเนี่ย ฝาแฝดแน่ๆเลย โอเคผมอันนี้ เราก็ต้องเก็บขีดแดงให้ได้ครบต่อนะผมอารมณ์เหมือนหนึ่งขึ้นหนึ่งแล้วมาบุกต่อนะครับผมอารมณ์ประมาณนี้ฮะ โอเคผมเหมือนกันอยากจะลองกันเลยอ่ะ ในการจ้าง จ้างกิวจ้างอาหารผมมันหนึ่งสองสามสี่ มาโอ้ วผมมีทหารส่วนตัว บอกเลยมาพี่น้องทุกคนเรา จะกอบกู้เอกราชนี้โอ้ย บ้าจริงเชียวแต่ถ้าผมลองว้าผมผมจะหายไหมถ้าผมลองว้าตัวปุ๊บ เอ้ยโอ้โหก็ยังมาโอ้ย บ้าเป็นแล้วโอ้โหจังหวะนี้ครับ <laughs> ผมมีกองทัพแต่ อืมส่วนพี่นอนไปก็ไม่ช่วยเลยแฮะ อ่าแต่ผมลองว้าไปที่มุมดิว่ามันจะเหลือเปล่ามาปุ๊บมาเปล่าเฮ้ยมาผมมามามาอ้าวมาให้สองคนเฮ้ยจ้างมาตั้งเยอะไม่มาได้ไงหักเงินเดือนเลยเนี่ยเฮ้ย <laughs> ต่อเลยโอเคกลับไปบ้านสนุกเราผมบ้าแสนสุขเรา กลับมาแล้วจ้า โอเคอารมณ์เหมือนว่าเราต้องแบบว่าก่อนจาก warp มันต้องแบบ warp ที่ใกล้ๆแล้วก็ warp นะครับผมไม่งั้นมันจะไม่มาตามเราอืม โอเคภารกิจวันนี้ถือว่าโอเคนะครับผมในการซ่อมซ่อมภาษาของเราแล้วก็ต้องเก็บต่อไป <laughs> รู้ไหมการนั่งฟาร์มมันน่าเบื่อแค่ไหนในการนั่งตีบนวันนะ แต่ในวันนี้ผมมี รู้สึกว่าอืมทำไมนะบ้านผมก็ไม่ก็อยากอันนี้ไหร่ เอ้ยจิ๊บเอ้ยถ้าเราตกแต่งได้ก็ เอ้ยก็ดีนะถ้าตกแต่งเดี๋ยวแต่สักครู่ผมเห็นไอเดีย จะลองสร้างอะไรนี้นิดหน่อย โอเคปึ๊บโอเค ฮึบ อ่าน่าจะวันนี้แล้วก็เอาออกมา อึบ อึบแล้วก็เอ้ยเดี๋ยวจะตบปะเตะอืม ชึบ ฮึบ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  เอ้ยทำไมมันไม่นี้วะหรือว่าต้องแบบว่า อ่าฮะ อย่างนี้เหรอ ผมไม่รู้ดิไม่ไม่เคยทำมาก่อนอ่านี่ไง โอ้ สวยงามสวยงามอยู่ใช้ได้เลยผมชอบนะ จึ๊บปึ๊บปึ๊บจึ๊บโอเคฮึบ ก็ประมาณนี้เอ้ยก็บ้านก็ดูดีมีสง่าสีแต่ผมไปลองทดสอบว่าพวกนี้มันเก่งแค่ไหนเชียวอ่ะนี่ผมมารอตอนคืนใช่ไหม อ่าก็คงจะต้องอย่างนั้นจริงๆด้วยแต่ตอนนี้ที่เราเนี่ยผมลองไปเลยป้นเปี้ยนดูอ่ะเออจะแบบไปเจอ monster monster มันตีอะไรเงี้ยผมแบบแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะเอออยากรอจะรอดูอ่ะ ไหนขอลองข้ามคาเวลาสิ ไหนรู้เลยมันห่วงกันไหนเชียว ไปจัดการจัดการจัดการดิ มาเนี่ย creeper เหรอ โอ้ยจัดการ creeper ดิเออโอ้โห โอ้พระเจ้าผมเหมือนมีกองทัพแบบที่สามารถจะ one shot kill พวกซอมบี้ creeper ได้ง่ายๆเนี่ยเอ้ย พอมีเอ่อแกมมาบอกแล้วปุ๊บรู้สึกว่าทุกอย่างมองได้สว่างมากขึ้น แทบไม่ต้องเนี่ยว่า จากทอสเนี่ยแต่ก็ดีนะฮะแต่ว่าข้อเสียคือถ้าเราไม่ปักมันก็จะแบบมืดต่อไปนะครับ น่าซอมบี้เป้าหมายซอมบี้ เอาละทหารเอ๋ยโอ้ยอย่าจงตายนะ หลักมาเอ้ย creeper เอ้ยโอ้โห น่ากลัวไปเนี่ยเอ้ยถ้าผมเอาลองไปสู้กับพวก Wither พวกกับอะไรเนี่ย มันคงจะสนุกน่าดูใช่ไหมคุณผู้ชมเฮ้ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลองไปตามหา obsidian แล้วก็ไปลงรถดีกว่าเพื่อไปตามหาไอ้พวกซอมบี้ต่างๆนะครับผมจะลองไงผจญภัยไงไปหา Blaze เนี่ย เออปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันน่าจะมีว่าพวก hunter ธนูนะอยากให้ธนูมากเลยหรือผมสามารถที่จะเอาธนูไปเปลี่ยนมันได้อืมน่าคิดแฮะเอาว่าเดี๋ยวค่อยลองดีกว่าตอนนี้อย่าลองแล้วแบบมันเอ้ย บนนั้นโอ้ บนนั้นจะมีแบบพื้นที่โล่งๆจะมีว่าอะไรไหมเรารออยู่เนี่ยอืม ต้องมีแน่ๆต้องมีแน่เลย ไหน creeper โย่ Enderman ด้วยเหรอจัดการดิลูกน้อง ตีปีบันเดินช้าเกินตีดิ ตีเออสวยทำไมมันเหมือนแค่นี้วะเนี่ย ปกติโยนไม่ใช่เหรอ เออใช่แต่ได้เงินฟรีก็ไม่อะไรแล้ว ไหน Enderman โย โยอ่ะผมตีดิ ตีมันโอ้โห โคตร โอ พี อ่ะเอ้ย รู้งี้ผมจ้างแต่แรกเนี่ยไม่ต้องมานั่งเสียเวลาหรอนั่งตีเองโอ้โหบ้าเจอนี่ไงเราเป็นแม่ทัพในการที่ว่าสั่งน้องๆไงนะหนึ่งสองสามสี่มันมันเหลือแค่นี้เนี่ยอ่ะช่างดีกว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันทีแต่ว่าโลกนี่โอ้โหมันตีได้เลย ใครมาทำอะไรเราจัดการเลยจัดการมันเออโอ้ โอ้ ก็ก็ก็โอเคแต่ก็ครบดีกว่าหรือเราคิดเองคิดมากคิดมากแหละ โย่แม่ไม่ได้จะนาเลย อ่ายิงตีตีตี <laughs> โอ้ยมันโกงเกินอยู่แล้วถ้าไปในโลกเนี่ยมันคงไม่ล้างปลาพริกซอมบี้ใช่ไหมใช่ไหมน่ารอเลย แต่ว่าเอ้ยอย่างนี้ครับผมไป ที่อ่า Nether ผมคงแบบว่าไม่มี guild master มาทันทีมั้งคงไม่น่าใช่ แต่ก็ว่านะครับผมประมาณนี้นะสัปดาห์นี้ บอกเลยว่านั่งฟาร์มแบบยาวๆต่อไปจนกว่าคีย์แดนจะเต็มนะฮะนั่งฟาร์มไปสองชั่วโมงกว่าจะได้อย่างนั้นนะคือนานมากๆนะครับชอบลืมกดไลค์ subscribe ให้ผมเดี๋ยวผมนั่งฟาร์มแล้วไปเลยต้องชั้นไปเลย let's go.